แต่ถ้าเป็นไอคีน condensing ทำงานก่อน fan coil ไม่ทำแต่จะสร้างน้ำแข็งขึ้นมาให้อย่างนี้นะครับน้ำแข็งก็จะขึ้นเกาะที่ fan coil ให้อย่างนี้เลย
ขาวเลยครับ
นะครับ
แผนมันก็ไม่ใหญ่นะ
ใช่
ไอ้แผนมันก็ไม่ใหญ่เลย
ตามนี้อันนี้บี
นี่
ที ยูเก้าพัน
ถ่ายไหม
อ่าถ้าถอดเบรกเกอร์
หรือหมื่นสอง
เข้ามาถ่าย
มันต้อง
น่าจะเก้าพัน
ต้องดูต้องดู บี ที ยู ใหญ่ๆ
อ่าก็ reset ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูกันได้นะครับ
โอเครู้เรื่องแล้ว
ทำให้ดู เดี๋ยวอาจจะทำโชว์อีกตัวก็ได้ สนุกแก อ่ะ ใครที่ยังไม่ได้สแกน คิว อาร์ Code เก็บไว้ในมือถือนะครับก็สามารถมาสแกนได้ครับเป็นคู่มือที่เราใช้กันวันนี้นะครับที่เราเรียนรู้กันวันนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้สแกนก็มาได้นะจ๊ะมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับมาสแกนได้เลย โอเค
แต่ว่าแต่ว่าก็คงไม่ได้ใช้
เชิญครับ
แต่ว่า พูดถึงเรื่อง
จริงๆมีผ้าห่มนะพี่นะแต่ผมถอดออก
อ๋อถอดออกนะ
ผมถอดออก
อีกผ้าห่มไม่มี ถอดออก
มีมีก็มีผ้าห่มมีแต่ผมถอดออก
มันร้อนแล้วต้อง
มีฟองวงจรด้วยเหรอ
ตามกาลเวลา ถ้ากดล้างบ่อยก็เป็นบ่อย
ตัวคุมนี่ตัวตัวเก็บ
ไอ้ตัวนี้รับประกัน
ผ้าห่มมันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ ห่มผ้าห่มคอมไว้ก็ซับเสียงคอมเนาะ
เสียง
เอ ซี นะ
แต่เราทำงานไปสักพักหนึ่งไอตัวผ้าห่มมันจะดูดซับความชื้น
เอ ซี หมดเลยนี่ก็
สักพักหนึ่งคอมสนิมขึ้น
เอ ซี
ได้แหละเห็นไหมสนิมขึ้น
แต่ตัวนั้นเป็น ดี ซี
เจอหน้างาน
นี่แม่งทำไม
ขอขออีกข้อได้ไหม
วันนี้เป็น เอ ซี
ท่อด้วย
ถ้าเกิดท่อเต็มนี่สายไม่พอจริง
ท่อไปขาย ใช่แล้วก็ลดลงมาไง ลดสามเมตรเอาท่อสายไฟไปขายแล้วท่อใส่ไฟไว้
ขาวหมดเลยเว้ย
ใช่ไหม ก็
อ่า
ไม่งานจะเป็นไหมอันอันนั้นก็คือทางเลือก
อ่าถ้าถ้าพร้อมแล้วก็เรียนเชิญประจำที่ได้เลยนะครับจะได้คุยกันต่อ
แต่บางทีมัน มัน เออมันมันอยากได้ครบใช่ถ้าลูกค้ามันยืนดูอยู่อย่างเงี้ย
นะครับเดี๋ยวจะ
พี่มีความคิดโฆษณา
เริ่มงานไปสัก